بسم الله الرحمن الرحيم.
การบวช และการอ่านอัลกุรอานโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานกุรอานลงมา เป็นเดือนที่มีเกียรติที่สุดเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติอัลกุรอานลงมา ในค่ำคืนอัลกัด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัสซิยามุวัลกุรอานยัชฟะอาน การถือศีลและการอ่านอัลกุรอานนั้นจะเป็นสักขีพยานให้แก่เรา ในวันกิยามะฮ์ เมื่อเราไปในวันกิยามะฮ์ท่านพี่น้องครับ ความดีที่เราทำในดุนยานี้จะเป็นตัวช่วยให้กับเรา นะครับ ความดีที่เราทำเนี่ย คือ ตัวช่วยเหลือเราที่จะทำให้เราเหล่านั้นได้รับความดีในวันกิยามะฮ์ การถือศีลอดเนี่ยจะบอกกับเราบอกว่า มะนะตุฮูอัตตออามวัชชะฮาวาตบินนะฮาร ฟะชัฟฟินีฟีฮิ การถือศีลอดของเรานั้นจะไปร้องขอต่ออัลลอฮ์บอกว่า โอ้อัลลอฮ์ บ่าวผู้นี้ ได้เคยอดอาหาร อดอารมณ์ไฟต่ำอดความต้องการ ในตอนเวลากลางวัน ฟะชัฟฟินี ขอให้พระองค์นั้นได้โปรดช่วยเหลือเขาด้วย วะยะกูลุลกุรอาน มะนะตุฮูเนามาบิลไลลิฟะชัฟฟินีฟีฮิ กอละฟะยุชัฟฟะอาน และอัลกุรอานก็จะบอกกับอัลลอฮ์บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่อ่านอัลกุรอานอย่างมากมายอัลกุรอานนี่แหละจะเป็นตัวช่วยเหลือแก่เขาในวันกิยามะฮ์ท่านพี่น้องครับ อัลกุรอานก็จะบอกว่าเขาอดหลับอดนอน เพื่อที่จะอ่านอัลกุรอาน ในเวลายามค่ำคืน ฟะชัฟฟินีก็ให้พระองค์อัลลอฮ์นั้นได้ช่วยเหลือเขาด้วย กอลาฟะยุชัฟฟะอาน และการถือศีลอด ที่ร้องขอต่ออัลลอฮ์อัลกุรอานที่บอกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นก็จะ ให้สิ่งเหล่านี้เป็นความดีให้แก่เขาเพิ่มพูนไปอีก